ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกอ้อย กับการทำนา ปรับสภาพดินค่ะ
นะครับ ส่วน หนึ่งที่พวกเราทำนามันไม่ค่อยจะได้ผล ก็เลยแนะนำว่าให้หันมาปลูกอ้อยดีกว่า
โอ้แต่ก่อนก็บ่ได้เรียนรู้เนาะครับปลูกก็แม้แต่ตัดก็ยังตัดบ่เป็นครับ ครับ ซุมื้อนี้ก็ มีความรู้ขึ้นมาหลายก็เฮ็ดก็ได้ผลผลิตต่อหลายหลายกว่าเก่าครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะพบกันนะคะในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะต้องบอกว่าภาคการเกษตรนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นทั้งรายได้ของประเทศแล้วก็เป็นแหล่งเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้กับคนไทยมาอย่างยาวนานแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะต้องยอมรับว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นยังประสบปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนการผลิตที่สูงสถานที่ในการเพาะปลูกนั้นขาดความอุดมสมบูรณ์นะคะซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็นำมาซึ่งการเป็นหนี้สินของชาวบ้านและนำไปสู่ปัญหาอื่นๆอีกต่อไปคณะรักษาความสงบแห่งชาติตระหนักดีถึงสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องเผชิญนะคะก็มีความตั้งใจที่จะให้มีการแก้ปัญหานี้ให้ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ล่าสุดนี้ค่ะได้ให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้ามาขับเคลื่อนโครงการที่มีชื่อว่าศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรค่ะศูนย์ที่เข้ามานี้นะคะจะมีบทบาทอย่างไรวันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะได้ยินชื่อว่าศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มาที่ไปของศูนย์นี้เป็นยังไงคะ
ครับต้องเรียนว่าจากนโยบายทางคสช.เองนะครับเห็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรเองยังมีความทุกข์ยากแล้วก็ต้องพึ่งพิงเรื่องราคาเนี่ยแต่เบื้องต้นต้องการที่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยทำการผลิตนะโดยที่มีความยั่งยืนก็คือหมายถึงว่าใช้เทคโนโลยีเป็นต้นทุนการผลิตลดลงได้ประสิทธิภาพการผลิตดีคือผลผลิตนั้นมีมากเต็มประสิทธิภาพของมันและก็คุณภาพสินค้าเกษตรนั้นดีนะฮะและถึงจะมีโอกาสที่เขาไปแข่งขันด้านการตลาดได้ ในประเด็นนี้นะครับก็จำเป็นที่ต้องให้พี่น้องเกษตรกรนั้นปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตในพื้นที่
อืม
การปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตในพื้นที่เนี่ยนะฮะทางคสช.เองเนี่ยนะครับโดยผ่านทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็มองเห็นว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจำเป็นจำเป็นต้องมีแหล่งเรียนรู้ตัวอย่างในพื้นที่ของตัวเองนะครับ เพื่อจะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถจะเรียนรู้และก็เอาไปปรับตามได้เลย
อื
ดังนั้นจึงก่อให้เกิดนะครับที่ท่านว่าเรียกเรียกว่าศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการเกษตรในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้ต้องเรียนนิดหนึ่งว่าพอพูดถึงศูนย์เรียนรู้เนี่ยหลายท่านก็มองว่าอ้าวก็มีศูนย์เรียนรู้เยอะเลย
ค่ะ อ่ายังเห็นมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงศูนย์อะไรต่างๆเหมือนกันไหมคะ
นะฮะ ครับ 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 ครับเราต้องเรียนรู้เรียนว่าตรงนี้มี โจทย์ที่แตกต่างกันศูนย์เรียนรู้ครั้งนี้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เราตอบสนองของพื้นที่ตรงๆนะครับคำว่าตอบสนองของพื้นที่ตรงๆนี้ขณะนี้มีประเทศไทยมีแปดร้อยแปดสิบสองอำเภอ นะครับแปดร้อยแปดสิบสองอำเภอนั้นได้กำหนดให้ทุกอำเภอมีศูนย์เรียนรู้ของตัวเอง
อืม
ศูนย์เรียนรู้ของตัวเองเนี่ยประจำอำเภอขณะนี้ก็เลยมีแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์แต่ว่ามันไม่ใช่ศูนย์เรียนรู้เป็นประจำอำเภอแต่มันต้องตอบโจทย์ของอำเภอนั้นๆก็คือว่าศูนย์ที่เกิดขึ้นมานั้นเบื้องต้นเลยนะครับเกิดตอบโจทย์มาจากสินค้าหลักของพื้นที่
ค่ะ
นะครับว่าถ้าหากสินค้าหลักของพื้นที่เนี่ยอำเภอที่ปลูกข้าวเป็นหลัก ก็ศูนย์เรียนรู้ต้องเน้นมาเรื่องของข้าว อำเภอทางภาคเหนือของเราเองนะครับเช่นที่ จังหวัดลำพูนเนี่ย
อืม
นะฮะถ้าป่าซางนี่ปลูก ลำไยเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของลำไย
ค่ะ
นะครับซึ่งขณะนี้ ศูนย์เรียนรู้ต่างๆเหล่านี้แปดร้อยแปดสิบสอง อำเภอทั่วประเทศเนี่ยนะก็จะมีศูนย์เรียนรู้เนี่ยที่เรียนให้คร่าวๆนะครับก็เป็นเรื่องของข้าวเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าแห่งสี่ร้อยเจ็ดแห่งรองลงมาก็เป็นศูนย์เกี่ยวกับไม้ผลเนี่ยประมาณร้อยกว่าแห่ง
อืม ค่ะ
นะเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับผักนะครับศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของมันสำปะหลังนะครับศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ พืชสมุนไพรไร่นาสวนผสม
อืม
มันก็จะมีตอบโจทย์ของพื้นที่นะครับครับ
ค่ะ ท่านอธิบดีนั่นแปลว่ารูปแบบของศูนย์เรียนรู้นั้นเป็นรูปแบบเดียวกันแต่ว่าในส่วนว่าจะเป็นเนื้อหาสาระอะไรขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ว่าที่นั่นมีวัตถุดิบหรือว่ามีสินค้าอะไรที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ เบื้องต้นก็คือว่าสอดคล้องกับศูนย์เรียนรู้นี่นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ของพื้นที่ เบื้องต้นคือหนึ่งต้องสอดคล้องกับสินค้าหลักของพื้นที่
ค่ะ
นะครับว่าอันที่สองเนี่ยนะครับสอดคล้องกับประเด็นปัญหาของพื้นที่ที่เราเรียกว่าพื้นที่ศักยภาพเหมาะสมหรือโซนนิ่ง
อืม
นะครับเช่นกรณีเนี่ยเราทำศูนย์เรียนรู้ ที่อำเภอบางไทรจังหวัดนะครับพระนครศรีอยุธยา ศูนย์เรียนรู้ของอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นศูนย์ที่แหล่งที่ปลูกข้าวเพราะฉะนั้นศูนย์เรียนรู้ก็เลือกมาจากเรื่องของข้าว
ค่ะ
นะครับทีนี้ข้าวที่บางไทรก็ดูว่าความเหมาะสมไหม พื้นที่เหมาะสมครับที่เขาเรียกอยู่ เอส หนึ่ง เอส สอง เพราะฉะนั้นเหมาะสมเนี่ยประเด็นที่จะให้เรียนรู้ก็คือต้องดูว่าเพิ่มประสิทธิภาพอย่างไร
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าที่บางไทรนั้นต้นทุนการผลิตสูง ก็เลยเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการผลิตข้าวแต่ต้องลดต้นทุนการผลิต
อืม
นะครับอันนี้คือที่มาอย่างน้อยก็คือหนึ่งตัวสินค้าหลักสองคือตัวของความเหมาะสมเกี่ยวกับพื้นที่
ค่ะ
นะครับครับและประเด็นที่สามเนี่ยก็คือในพื้นที่นั้นที่เราทำศูนย์เรียนรู้เรามีเกษตรกรต้นแบบ
อืม
ที่ประสบความสำเร็จในประเด็นปัญหานี้เพราะอย่างน้อยองค์ประกอบสามอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดตัวศูนย์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ฉายภาพให้เห็นชัดๆได้ไหมคะว่าการดำเนินงานของศูนย์เนี่ยนะคะดำเนินงานอะไรบ้าง
ครับ ครับศูนย์เหล่านี้เมื่อเบื้องต้นเนี่ยที่มาของศูนย์เนี่ยเกิดข้างต้นที่ผมเรียนแล้วนะครับว่าคือสอดคล้องกับสินค้าหลักนะครับแล้วก็ตอบประเด็นความเหมาะสมของ โซนนิ่งว่าเหมาะสมยังไงบางพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเช่นอ้อยบางพื้นที่เนี่ยฮะก็จะทำต้องการที่จะปลูกข้าวและเปลี่ยนเป็นอ้อยก็จะมีศูนย์เรียนรู้เรื่องนี้ในพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวเยอะในที่ที่เหมาะสมแล้วก็มีเกษตรกรทำตัวอย่างแล้วตัวอย่างแล้วก็ประกอบว่าพื้นที่สินค้าพื้นที่แล้วก็เกษตรกรตัวอย่าง
ค่ะ
แล้วในศูนย์เองจะมีองค์ประกอบอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตัวนั้นจะต้องมีหลักสูตรการเรียนรู้
อืม
นะครับเมื่อกี้มีตัวเกษตรกรเรียนรู้แล้วตัวอย่างใช่ไหมครับที่ต้นแบบที่เราเรียกเกษตรกรต้นแบบนะครับมีแปลงเรียนรู้ให้ดูตัวอย่างแล้วมีหลักสูตรการเรียนรู้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีฐานการเรียนรู้ฐานการเรียนรู้นี่ก็คือประเด็นส่งเสริมนะครับเช่นลดต้นทุนการผลิตถ้ามีปัญหาเรื่องของการใช้ปุ๋ยการใช้สารเคมีก็สอนเรื่องนั้นถ้ากรณีลำไยวันนี้ที่เรามีปัญหากันทุกปีนะครับมีโอกาสได้มาคุยกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นว่าถ้าลำไยวันนี้เราตั้งฐานเรียนรู้เนี่ยเราจะมีฐานการทำลำไยคุณภาพที่จะให้ผลผลิตใหญ่ราคาดีได้เกรด
อืม
เอ มากหรือฐานการผลิตลำไยที่เรียกว่าลำไยนอกฤดู
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่นั้นกระจายการผลิตลำไยนอกฤดูลงฤดู
ค่ะทีนี้ในส่วนของศูนย์เนี่ยนะคะใครเป็นคนดำเนินงานคะ
นะครับ ครับ
ตัวชาวบ้านในพื้นที่เองหรือว่าคนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือยังไงคะ
คือเป็นการร่วมกันดำเนินงานนะครับคำว่าร่วมกันดำเนินงานก็คือว่าเราใช้พื้นที่ของเกษตรกรเอง
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วหลักการของเราคือ ต้องการให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่พื้นที่นั้นน่ะที่ปลูกสินค้าหลักในพื้นที่นั้นน่ะได้มีโอกาสนะครับในการเรียนรู้นะครับจากคนที่สำเร็จในพื้นที่ นะครับบนเงื่อนไขปัญหาเดียวกันพื้นที่เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเจ้าที่ส่งเสริมการเกษตรเนี่ยนักส่งเสริมการเกษตรเนี่ยจะเข้าไปจัดกระบวนการเรียนรู้
อืม
นะครับร่วมกับตัวเกษตรกรที่เราเลือกมานะครับกับแปลงที่เลือกมา ก็จะมีการทำหลักสูตรร่วมแล้วจัดเกษตรกรเข้าไปสู่การเรียนรู้ซึ่งสิ่งที่เราใช้วันนี้ศูนย์อันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ชั่วคราวนะครับที่ต้องเรียนว่าต้องการทำเป็นศูนย์ที่ถาวรนะต่อเนื่องโดยมีกระบวนการเรียนรู้อันหนึ่งที่เราใช้เราเรียกว่าโรงเรียนเกษตรกร
อืม โรงเรียนเกษตรกรค่ะ
โรงเรียนเกษตรกรก็คือว่าถ้านึกภาพออกไหมครับถ้าสมมติว่านะครับที่ป่าซางที่ลำพูนเนี่ยมีศูนย์เรียนรู้เรื่องของการผลิตลำไยคุณภาพเพื่อการส่งออกนะครับก็จะมีประเด็นในเรื่องของการตัดแต่งทรงพุ่มการจัดตะกร้าผลผลิตในการเก็บเกี่ยวแรงต่างเนี่ย ในช่วงเวลาที่ผลิตลำไยตั้งแต่ตอนเริ่มเตรียมต้นแรงต่างก็จะเอาเกษตรกรที่อยู่ในอำเภอป่าซางเนี่ยนะฮะทั้งหมดที่ปลูกลำไยเนี่ยเขาเข้ามาสู่กระบวนการเรียนรู้เป็นโรงเรียนเกษตรกรมันจะมีหลักสูตรเป็นช่วงๆฮะ
อืม ค่ะ
ทำตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลักการอันนี้ถ้ามีศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่เนี่ยก็จะต้องตอบโจทย์ได้ว่าเกษตรกรเนี่ยนะหนึ่งรายในพื้นที่ทำสำเร็จมีกระบวนการเรียนรู้คนที่อยู่รอบในพื้นที่นั้นก็ควรจะใช้ตรงนี้เป็นต้นแบบ
ค่ะ
ในการพัฒนา
เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ เรียนรู้ครับ
ดังนั้นผู้อื่นก็จะต้องสามารถมาเรียนรู้จากต้นแบบที่ทำและประสบความสำเร็จได้นะคะ
ครับ ครับ
เห็นว่าในศูนย์นี้เนี่ยจะมีระบบหนึ่งที่เอามาใช้ที่เรียกว่าเป็นระบบส่งเสริมการเกษตร เอ็ม อาร์ ซี อี ระบบนี้คืออะไรคะ
ครับแล้วระบบ เอ็ม อาร์ ซี เอฟ ต้องเรียนนิดนะว่าโดยความสัมพันธ์เองอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ตั้งแต่ ตั้งแต่กระบวนการส่งเสริมเนี่ยกระบวนการส่งเสริมเนี่ยวันนี้เราใช้นักส่งเสริมการเกษตรนะครับเป็นเป็นผู้ส่งเสริมนะครับ
ค่ะ
โดยนักส่งเสริมการเกษตรเนี่ยต้องเรียนว่ากรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเรามีสำนักงานเกษตรจังหวัดอำเภอเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นวันนี้นักส่งเสริมเราเนี่ยเรากำลังทำให้นักส่งเสริมเราเนี่ยเข้มแข็งพอที่เป็นที่พึ่งชาวบ้านได้ที่เรียกว่าเป็น smart officer
อืม
และเราก็จะมีสำนักงานเกษตรอำเภอที่วันนี้เราปรับเป็น smart office แล้วเราปรับกระบวนการการส่งเสริมใหม่นะครับซึ่งเราใช้กระบวนการเรียกว่ากระบวนการข้อมูลเชิงแผนที่ mapping นะครับกระบวนการในการสื่อสารทางไกลที่ให้พี่น้องติดต่อกับเราได้ในทุกวิธีทางในการติดต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
และกระบวนการที่เราเรียกว่าใช้ข้อมูลชุมชนการการมีส่วนร่วมชุมชนนะครับขึ้นมาเช่นศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีในชุมชนเนี่ยเป็นแกนหลักในการทำงานร่วมกับชุมชน
ค่ะ
และกระบวนการตัว
อืม
F ของเราเนี่ยก็คือการกระบวนการล็อกเป้านะครับก็คือโฟกัสไปที่เป้านะครับทำให้งานส่งเสริมเกษตรมีเป้าชัดเจนที่เรียนรู้
อืม ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้นะฮะที่เราพูดถึงนั่นก็เป็นกระบวนการล็อกเป้าอันหนึ่งที่จะทำให้คนมีเป้าหมายในการเข้าไปพัฒนาและเรียนรู้ต่อเนื่องออกมาได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
สุดท้ายเลยค่ะผลที่คาดว่าจะได้รับสำหรับพี่น้องเกษตรกร
ครับผลที่การที่รับพี่น้องเกษตรกรผมหวังว่า
ค่ะ
เรื่องนี้นโยบายนี้เป็นเรื่องแนวทางทิศทางที่ดีนะครับเราไม่เคยมีคำถามอยู่เรื่อยๆว่าอ้าวถ้าเราอยากทำอะไรดีเนี่ยเราจะไปดูได้ที่ไหน
อืม
นะครับในอดีตนั้นเรามีศูนย์เรียนรู้เยอะมากครับแต่ศูนย์เรียนรู้นั้นมันเกิดขึ้นมาจากบางครั้งมีบุคคลเองที่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาได้แต่คนที่อยู่ต่างถิ่นไกลๆมาเรียนรู้แต่ปัจจัยแวดล้อมไม่เหมาะสมไม่สอดคล้องกัน
อืมพอเอากลับไปใช้จริงไม่ได้ค่ะ
ก็ทำอะไรไม่ได้แต่วันนี้เป็นการตอบโจทย์ของการเรียนรู้ในพื้นที่ตัวเองเลยอยู่พื้นที่ใดทำสินค้าใดมีตัวอย่างให้ดูตั้งแต่ความเป็นสอดคล้องกับพื้นที่ความสอดคล้องกับตัวสินค้าความสอดคล้องกับตัวคนและมีกระบวนการเรียนรู้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับความชัดเจนในการเรียนรู้เนี่ยก็จะดีมากขึ้นนะครับผมก็เลยบอกว่ากระบวนการนี้นะครับจะเป็นกระบวนการส่งเสริมที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีที่พึ่งฮะที่สำคัญคือพี่น้องเกษตรกรนั้นจะมีที่พึ่งและก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรก็ความเป็นจริงมากที่สุดวันนี้ที่เราห่วงหลายเรื่องนั้นเรื่องสำคัญมากสุดก็คือการที่ต้องปรับตัวเองในภาวะการแข่งขันโดยเฉพาะจะเข้าสู่
ค่ะ
เอ อี ซี เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของตัวเองให้เต็มที่
ค่ะ
นะครับผมเชื่อในศักยภาพพี่น้องเกษตรกรนะครับและนักส่งเสริมการเกษตรก็เรียนบอกได้ทุกคนนะครับวันนี้กระทรวงเกษตรกรให้นโยบายแนวทางกับเรานะครับให้ทุ่มเทในการปรับปรุงตัวเราเองเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้เต็มที่มากขึ้นก็หวังว่าจะปรับภาคเกษตรได้เข้มแข็งมากขึ้นได้นะครับ
อืม ค่ะนะคะซึ่งการที่จะเพิ่มผลผลิตนั้นนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เพียงแค่การขยายพื้นที่เพื่อที่จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่นั่นคือการที่จะทำอย่างไรให้ผลิตผลในพื้นที่เดิมนั้นสามารถจะได้มากขึ้นกว่าเดิมอันนี้น่าจะเป็นการพัฒนาที่เกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหมดเวลาในช่วงนี้ของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะพบกันได้ สิบแปดนาฬิกาแบบนี้ค่ะวันนี้ท่านอธิบดีนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรและดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ